สวัสดีค่ะ ชาวสวนยางนะคะที่มีปัญหาเรื่องโรคราดำราชมพู น้ำยางไม่ไหลนะ ราดำอุดท่อน้ำยาง แล้วก็ไหลไม่ปกติไหลไม่สม่ำเสมอให้น้ำยางน้อยนะคะ เราก็มาใช้นาโนพัทวันนะคะ ซึ่งเป็นตัวทาหน้ายาง แล้วก็ฟื้นฟูเป็นอาหารของยางพาราไปฟื้นฟูเซลล์ให้กลับมานะคะ กรีดได้ปกตินะคะ ขวดใหญ่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าใครไม่กล้าที่จะเปิดใจกลัวเป็นสารเร่งบ้างอะไรบ้างก็ใช้ชุดนี้นะคะ ก็คือ หกสิบมิลลิลิตร อ่าพร้อมแก้วพร้อมชุดอย่างนี้เลยค่ะ ชุดละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ อ่าใช้ได้หนึ่งร้อยต้นเลยนะคะนะคะเราก็สามารถเปิดใจ กับชุดนี้ถ้าประทับใจเมื่อไหร่ก็ค่อยมาซื้อขวดใหญ่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ก็ถ้ายางหน้าเล็กก็จะได้ หนึ่งพัน ต้น ถ้ายางหน้าใหญ่ก็จะได้อยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ต้น ก็ตกต้นละหนึ่งบาทนะ ทาได้หนึ่ง ตกต้นละหนึ่งบาทเกือบสองบาทเนาะแต่คุ้มนะคะทาครั้งหนึ่งหนึ่งเดือนก็อยู่นะคะ อยู่ได้หนึ่งเดือน ท่านก็สามารถเก็บน้ำยางนะคะ ก็ได้ตัดวิกไปเลยนะคะ เดือนหนึ่งก็สองวิกดูสิคะว่าถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องฝนตก ท่านก็จะได้กำไรมหาศาลเลยกับการเพิ่มน้ำยาง แล้วก็รักษา ราดำราชมพูยางตายนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำยางไม่ไหลเปลือกเปลือกกรีดแข็งแล้วก็หนานะคะ ถ้าใช้ตัวนี้ไปนะคะอาจจะ เวลาเรากรีดนะเปลือกจะนิ่มเปลือกจะบาง แล้วก็เปลือกจะนิ่มนะคะกรีดง่ายแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูเซลล์นะคะ แค่ทาหนึ่งครั้งนะคะ ต่อหนึ่งเดือนก็สามารถฟื้นฟู ยางพาราของเราของท่านได้เยอะเลยนะคะ คุ้มค่ามากเลยนะคะ ถ้า บางคนคิดว่าอุ้ยแพงจังนะคะ แพงนะคะ แพง สำหรับนะคะ สำหรับผู้ไม่เปิดใจนะคะ แต่ใครเปิดใจแล้วก็จะบอกว่าถูกเลย น้ำยางที่ไม่ไหลได้กลับมาฟื้นฟูเซลล์ยางนะคะ นี่คืออาหารของยางนะคะ ไม่ใช่ตัวสารเร่งหรือตัวทำลายต้นยางของเราแต่เป็นอาหารของยางพาราเลยค่ะ ในการดูแลนะคะ จัดการราดำราชมพูราชมพูนะคะ น้ำยางต้นยางตายนึ่งน้ำยางไม่ไหล กรีดยากเปลือกแข็งมาใช้ตัวนี้แล้วท่านจะประทับใจ เห็นผลภายในแค่ ทาวันนี้นะคะ แล้วก็เว้นวันพรุ่งนี้มะรืนมากรีดนะคะ ท่านจะได้ความประทับใจคือน้ำยางไหลเพิ่มนั่นเอง ขอฝากไว้นะคะสำหรับเกษตรกรนะคะ นี่ไม่ใช่ตัวนะคะอิติฟอนนะไม่ใช่ตัวสารเร่งน้ำยาง แต่เป็นอาหารของยางพารา เป็นหัวเป็นอาหารของยางพาราแค่ทาสามารถฟื้นฟูให้ยางท่านกลับมากรีดได้เป็นปกติดังเดิมค่ะ